สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมโรงงานไทย Honda ผู้ผลิต รถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทยนะครับ โดยโรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ลาดกระบังนะ ขนาดพื้นที่ประมาณ 200 ไร่นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 4 โรงงานย่อยนะครับ แบ่งเป็น 4 ลายประกอบหลักๆ ลายแรกคือคอมพิวเตอร์ผลิตรถจักรยานยนต์เพื่อขายในประเทศไทยครับ ลายถัดมามีชื่อว่า Global ผลิตรถเพื่อส่งออก และก็อีกหนึ่งลายเป็น Die Class นะครับ ผลิตชิ้นส่วนสุดท้ายเป็น Power นะครับ ตัวนี้ก็คือผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์ครับ จุดแรกที่เรามาดูคือลายที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์ครับ ผลิตรถจักรยานยนต์หลากหลายรุ่นเลย รุ่นยอดนิยมอย่างเช่น Wave Giorno Scoopy i Super Cub อะไรทั้งหลายแหล่จะผลิตอยู่ที่ลายนี้นะครับ มีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น1,300,000 กว่าคันนะครับ อันนี้เฉพาะลายนี้ลายเดียวนะ1,300,000 กว่าคันนี้ก็คือต่อปีนะครับ โดยทั้งปีเนี่ยถ้ารวมทุกลายนะครับ เขาก็จะผลิตรถได้ประมาณ1,700,000 คัน แต่ปัจจุบันเนี่ยผลิตอยู่ประมาณ 1,570,000 คันนะครับ ไม่เต็มกำลังการผลิต โดยจะมีด้วยกันทั้งสิ้น 3 กะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการใช้รถนะครับ ขึ้นอยู่กับดีมานด์ของตลาดว่า จะ ขายได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ละกะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 กะนะครับ กะละ 8 ชั่วโมงนะครับ และจุดที่คุณเห็นอยู่นี่คือการเตรียม นะครับ การเตรียม อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะเข้าไปประกอบนะครับ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ นี่เขาก็จะจัดเรียง จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ครับ จะประกอบเครื่องก็จะเนี่ยฮะ ชิ้นส่วนของเครื่อง ชิ้นส่วนของ สายพานอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยฮะเขาก็จะเอามาใส่ วางรวมกันไว้ตรงนี้ แล้วก็ ใส่กระเช้า อันนี้เราเรียกว่ากระเช้าเนาะใช่ไหม ดูเหมือนกระเช้านะ จริงๆก็คือ แหมไม่อยากใช้คำว่ากระด้ง แต่จริงๆมันคือชุดอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ นี่แล้วเขาก็จะลำเลียงกันขึ้นไปแบบนี้ครับ และถ้า ดูดีๆนะ เห็นไหมทางยาวๆเนี่ยมีแต่ละคนเนี่ยเขาจะประจำตำแหน่งกัน 1 คนตรงจุดนี้จะทำ1จ็อบนะครับ1จ็อบเนี่ยหน้าที่ของเขาอาจจะมีการขันน็อต ใส่ฝา หรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าในตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ย ทำหน้าที่อะไร แต่1คนทำแค่1จ็อบเท่านั้นนะครับ เพื่อความรวดเร็วและแม่นยำในการประกอบรถจักรยานยนต์นั่นเองครับ โดยโรงงานแห่งนี้มีความสามารถสูงถึง ผลิตรถ 1 คันใช้เวลาเพียงแค่ 25 วินาที หรือ 1 นาทีเนี่ยผลิตได้ 2 คัน เป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยวพาไปดูครับ ถ้าคุณห่วงในเรื่องของความผิดพลาดในการประกอบ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยครับ Honda มีการปรับปรุงลายการประกอบเพิ่มเติมนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ จากเดิมเนี่ยที่มีความผิดพลาดอยู่ในระดับ 10% ปัจจุบัน ลดความผิดพลาดลงเหลือเพียงแค่ 2% เท่านั้นนะครับ ถามว่ายังมีความผิดพลาดอยู่ไหมก็มี แต่ถือว่าเป็นจุดที่เล็กน้อยและสามารถแก้ไขได้นะครับ สิ้นสุดลายประกอบของตัวเครื่องยนต์แล้ว เดี๋ยวมาดูการประกอบ ตัวรถจักรยานยนต์กันครับ แบบทั้งคันเนี่ย นี่นะฮะตรงนี้เป็นลายประกอบของทั้งคันเลยนะครับ เห็นชิ้นส่วนเห็นเฟรมเห็น body แล้วเนาะนี่เขาก็จะ ประกอบกันแบบนี้ครับ ซึ่งหนึ่งคนก็จะทำหนึ่งหน้าที่เหมือน ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ในทุกๆแผนกนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด ลายซ้ายกับลายขวาจะผลิตรถกันคนละรุ่นนะ คันที่คนเห็นอยู่นี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาคือ จิออโน่ นะครับ หลายคนกำลังรอรถรุ่นนี้อยู่ ก็บอกเลยว่านี่เขาเพิ่มกำลังการผลิตแล้วนะ จากเดิมเนี่ยวางแผนไว้ว่า 80,000 คันต่อปี ตอนนี้เพิ่มกำลังการผลิตเป็น 270,000 คันต่อปีนะครับ เพื่อให้ทันกับความต้องการของผู้บริโภคนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนกำลังรออยู่ ก็อดใจนิดนึง ทางทีมผู้บริหารรับทราบข้อมูลแล้ว และบอกว่า คนที่รออยู่เนี่ยไม่เกินสิ้นปีนี้ รับประกันได้เลยว่าทุกท่านจะได้รับ giorno Plus อย่างแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าทุกบรรดา back order ที่ค้างๆอยู่เนี่ย การันตีได้ว่าภายในสิ้นปีนี้เคลียร์หมดนะครับ ช่วง 3-4 เดือนเนี่ยก็อดใจรอกันนิดนึง เราเห็นแล้วนะว่ามีการประกอบกันจริง และกำลังเร่งประกอบกันอยู่ ส่วนลายข้างๆกันที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ประกอบเวฟนะครับ เวฟก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ยอดนิยมนะครับ หลังจาก ประกอบชิ้นส่วนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเสร็จนี่มาอยู่ในขั้นตอนใกล้จะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมาประกอบของตัวเบาะนะครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีๆนะ คุณจะเห็นว่าในแต่ละจุดเนี่ยจะใช้คนเยอะมากๆ และสัดส่วนของ พนักงานที่เป็นผู้หญิงเปรียบเทียบกับผู้ชาย ภาพรวมทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 80 กับ 20 ก็คือ ผู้หญิงประมาณ 20% ผู้ชายประมาณ 80% แต่ในแต่ละส่วนเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ บางแผนกที่จะต้องใช้ความละเอียดมากก็จะเป็นผู้หญิงซะเยอะนะครับ แต่ถ้าละ ประกอบที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความละเอียด เช่นในส่วนตรงนี้ครับ ยก รถจักรยานยนต์อย่างเงี้ยครับ ยกข้ามลายมาเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย การขันน็อตก็จะเป็นผู้ชายนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนที่เป็นงานละเอียดอย่างเช่น การ ติดตั้งสายไฟ นะครับ อะไรแบบนั้นก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ มาดูกันครับว่า ปลายลายเนี่ยที่เรา พูดไว้ตอนต้นว่า 1 นาทีผลิตได้2คันเนี่ยมันวัดตรงไหนวัดตรงนี้ครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีก่อนที่รถจะออกจากลายนะเขาจะมีการเติมน้ำมันไว้นิดนึงนะครับเพื่อ อะไรครับเพื่อทำการตรวจสอบนะครับพอหลังจากเสร็จสิ้นจากการประกอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบตัวรถอีกทีนี่ตรงจุดนี้ครับจะเป็นจุดที่เขาเอาไว้เช็คว่า รถออกจากลายเนี่ยใช้เวลากี่วินี่นับเมื่อกี้คันเมื่อกี้นี่ออกไปแล้วนะ25 วินาที เดี๋ยวอีกคันหนึ่งก็จะหลุดออกมาจากลายนี่คือสิ่งที่บ่งชี้ว่า ใน1นาทีประกอบได้กี่คันซึ่งกำลังรวมทั้งหมดนะครับกำลังการผลิตรวมทั้งหมดเนี่ยสามารถผลิตได้ปีละ1,300,000 คันนะครับสำหรับลาย ประกอบตรงจุดนี้ครับ1นาทีรถไหลออกมา2คันจริงหรือเปล่าลองจับเวลาดูเมื่อกี้ก็รู้นะครับและเขาไม่ได้มีลายผลิตเดียวนะโดยภาพรวมทั้งหมดของทั้งโรงงานแล้วเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ย ของการประกอบรถจักรยานยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4คันต่อ1นาทีนะครับเห็นไหม แวบๆเข็นมาอีกแล้วแวบๆเข็นมาอีกแล้วไม่ทุกนาทีจะมา2คันน่ะเนี่ยคำนวณกันง่ายๆสำหรับลายประกอบตรงจุดนี้นะครับและพอประกอบออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะต้องเข้ามาในจุดของการตรวจสอบนะ นี่นะตรงนี้นี่ลายนี้ลายประกอบ Scoopy i กับ Giorno Plus และถ้าเห็นไกลๆตรงนู้นเป็นตัว PCX นะครับ นี่ ส่วนการประกอบไม่ใช่ส่วนการตรวจสอบเนี่ย Final Inspection เนี่ยเขาจะตรวจสอบหลายจุดหลายรายการเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมตรวจสอบเบรกตรวจสอบอัตราเร่งตะกี้มีการเติมน้ำมันเนาะเห็นไหมฮะเพื่อให้ดูว่ารถสตาร์ทติด ใช้งานได้ แน่นอนมีคำถามว่าถ้าตรวจสอบนั้นไม่ผ่านทำอย่างไรกลับไปแก้ไขครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนต้นว่าอัตราส่วนของ การ error หรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอ่ะแค่ 2% เท่านั้นนั่นหมายความว่า100คันเนี่ยอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ประมาณ2คันนะครับเขาจะเอากลับไปแก้ไขในจุดที่ อาจจะตรงไหนบกพร่องอะไรพวกนี้นะครับ โดยการตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่แค่ขับแค่นี้นะ บอกไว้ก่อนไม่ได้ขับแค่นี้นะเขาจะมาตรวจสอบนี่เห็นไหมจะมีหลายคนมากเลยนะครับจะมาตรวจสอบหลายๆจุดนะครับและบางคนกังวลว่าเอ๊ะ เลขไมล์จะขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ตรงจุดนี้หลังจากออกจากลายการผลิตแล้วเนี่ยรถจะถูกขับมาตรงนี้และถูก ขี่ไปจอดณลานจอดเพื่อส่งซึ่งระยะทางตรงนี้ ไม่ ไม่กี่เมตร ไม่ถึง 100 เมตร ไม่เกิน 0.5 กิโลเมตรแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเลขไมล์จะยังไม่ขึ้น จะยังเป็น 00 อยู่นะครับ มาดูกันต่อครับ นี่คือส่วนของโรงงาน Global นะครับ เป็นอีกหนึ่งลายการประกอบรถจักรยานยนต์นะครับ เป็นลายเพื่อการส่งออกนะ โดยจะมีรถหลักๆที่ผลิตคือตัวนี้ครับ CUVE เป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ผลิตในประเทศไทยประกอบในประเทศไทยนะครับ และส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก ส่วนในเมืองไทยเนี่ย เจ้า CUVE คันนี้ใช้วิธีการเช่านะครับ คุณสามารถเช่าใช้ได้ แบตจะใช้การ swap นะครับ ส่วนรถที่โชว์อยู่ตรงจุดนี้ที่เห็นกันอยู่นี่ นี่คือรถที่เราประกอบและส่งออกไปขายกว่า 70 ประเทศทั่วโลกนะครับ รุ่นแรกนี่ก็คือเจ้าตัว cbr 125 รุ่นถัดมาเป็น cbr 500 นะครับ ก็ออกจากโรงงานในประเทศไทยไปขายทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัว Rebel 500 นี่ก็ประกอบขายทั่วโลก Honda Hunter และปัจจุบันก็จะมีเจ้าตัว cbr 650 และ Honda CUVE เป็นหลักนะครับ 2 โมเดลนี้จะประกอบที่โรงงานแห่งนี้นะครับอ่ะไปดูข้างในกันว่าเป็นอย่างไร จุดแรกตรงนี้อยากโชว์หุ่นยนต์ครับ Honda โชว์หุ่นยนต์ตัวนี้นี่ที่หมุนหมุนหมุนอยู่เนี่ยฮะนี่คือหุ่นยนต์นะครับ เอาไว้สำหรับส่งอะไหล่นะ ตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของไทย Honda เพราะเขาคิดเองทำเองผลิตเองนะครับ ส่วนที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ครับ เป็นลายการประกอบเจ้าตัว CUVE นะครับ จะเห็นว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นการประกอบด้วยทักษะนะครับหนึ่งคนจะทำหลายหน้าที่ประกอบไปตรวจสอบไปนะครับ จะไม่ได้มีการเร่งการผลิตอะไรมากนะครับ เพราะกำลังการผลิตในส่วนนี้มีอยู่ประมาณวันละนะครับ ตกวันละ 50 คัน ไม่ได้ประกอบเยอะ ไม่ได้เร่งการประกอบแต่อย่างใดนะครับ จะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากมาย ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังคนมากนะครับ แต่ใช้ฝีมือเยอะมากนะครับ จุดนี้ครับเป็นการประกอบเจ้าตัว CUVE นะครับ เห็นโครงสร้างของตัวรถแล้วใช่ไหมนี่เปลือยๆกันแบบนี้นี่ถือว่าเป็นการเปิดเผยครั้งแรกของไทย Honda ก็ว่าได้นะครับ ในการที่ให้เราดูการผลิต ดูการประกอบรถจักรยานยนต์แบบโอ้โห เห็นโครงสร้างขนาดนี้เลยนะครับ และนี่ดูจังหวะนี้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาตัว กล่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับนี่มาประกอบเห็นไหมฮะ ใส่ลงไปตรงช่องตรงนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่ซึ่งใช้ระบบ swap ก็คือคุณสามารถถอดตัวแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็ไปยัดใส่ตู้ชาร์จแล้วก็หยิบแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มแล้วกลับมาใส่ตัวรถได้เลยไม่จำเป็นต้องรอชาร์จนะครับนี่ฮะเราได้เห็นการยึดการประกอบต่างๆอะไรพวกนี้ครับเห็นหมดเลย นะครับตัวโครงสร้างต่างๆนี้ในการประกอบซึ่ง ตรงจุดนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการประกอบไปตรวจสอบไปนะครับ และนี่คือการประกอบออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวรถเรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นไหมหน้าจออะไรก็ครบนะและสุดท้ายในส่วนของ การตรวจสอบขั้นสุดท้ายครับ รถเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะถูกเข็นมาวางไว้ตรงจุดนี้นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาทำการตรวจสอบอีกหนึ่งรอบนะครับคือลายเนี้ย ประกอบไปตรวจสอบไป จะสังเกตว่าจะมีเป็น partner กัน2คนบ้าง3คนบ้าง4คนบ้างแล้วแต่จุดนะครับซึ่ง ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะครับเขาย้ำในเรื่องของการตรวจสอบแล้วพอเสร็จแล้วก็ยังมาตรวจสอบกันอยู่อีกครั้งหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะนำรถไปเก็บนะครับไปเก็บเพื่อรอการส่งมอบนั่นเองนะครับส่งมอบหรือขนส่งไปยัง dealer ก่อนจะจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับนี่ เห็นไหมครับมีการตรวจเช็คพอเช็คผ่านเขาก็จะห้อยป้ายแบบนี้เอาไว้ นะครับนี่ โรงงานสังเกตให้ดีนะ เป็นโรงงานที่สะอาดมากๆนะครับตรงนี้นี่เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ cbr 650 นะครับ นี่เขาเอามาโชว์ให้ดูว่าทำงานเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าลายประกอบตรงจุดนี้ครับประกอบเจ้าตัว cbr 650 เพื่อส่งออกนะ อย่างที่บอกไว้ว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานสำหรับการส่งออกเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นลายประกอบเครื่องยนต์เป็นหลัก นะลายนี่ยาวยาวแบบยาวเลย ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ลายประกอบที่เราดูมาก่อนหน้านี้นะครับ1คนทำ1หน้าที่ใน1หน้าที่เนี่ยอาจจะทำหลายอย่างนิดนึงนะครับแต่ว่าจะทำซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็คือเช่นขันน็อต ใส่ฝาประกอบฝาวาล์วอะไรทำนองนั้นนะครับก็จะใส่กันแบบนี้นะครับส่วนลายอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นการประกอบเหมือนกันนะครับอาจจะประกอบเล็กๆน้อยๆแล้วนี่ พอประกอบมาเรื่อยๆนะเครื่องก็จะใหญ่ขึ้นนี่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว นะครับ1คนทำ1หน้าที่เหมือนกัน คุณเห็นใช่ไหมครับว่ามัน จะค่อนข้างใกล้สมบูรณ์มาเรื่อยๆและนี่สุดท้ายของตัวลายประกอบเครื่องยนต์ครับ ก็จะประกอบสายไฟ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจเช็ค เช่นเดียวกันนะครับกับลายประกอบอื่นๆทำไปเช็คไปนะครับว่าเรียบร้อยไหมให้ดูที่มือเขาเขาก็จะมีปากกา คอยติ๊กว่าอ่ะ ติดตั้งแล้วเสร็จแล้วนี่พอเสร็จปุ๊บประกอบเครื่องยนต์เสร็จก็จะมาเอาเครื่องยนต์เนี่ยมาประกอบเข้ากับตัวของเฟรม แล้วก็ตัวของ body ตรงจุดนี้คุณจะเห็นโช้คอัพเห็นยางเห็นเฟรม นี่เฟรมที่ติดตั้งเครื่องยนต์มาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะว่ากำลังไหลมาแล้วเขาก็จะมาประกอบตรงจุดนี้แหละนะครับ และแอบให้ดู นี่เส้นทางการไหลของ ตัวลายการประกอบนะครับนี่เห็นไหม ค่อยๆมาค่อยๆมาครับ ตรงลายประกอบตรงนี้จะไม่ รวดเร็วเท่ากับลายประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าจะใช้ skill หรือว่าใช้ทักษะใช้ฝีมือมากกว่าใช้ความละเอียดมากกว่านะครับเพราะเป็นรถเรียกว่า ตัวบิ๊กไบค์ นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องการ volume หรือปริมาณเยอะมากไม่จำเป็นต้องใช้ความรวดเร็วแต่ต้องแม่นยำและละเอียดรอบคอบมากกว่านะครับ
ยนต์อเนกประสงค์มีอะไรบ้างนี่ครับนี่ generator ตัวนี้ใครใช้รถไฟฟ้าเนี่ยรู้ดีเลยนะตัวนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้เวลาถ้าสมมติรถ ไฟหมดฉุกเฉินนะครับนี่เครื่องตัดหญ้านะครับนี่พวก นี้เราเรียกกันว่าเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับเห็นไหมฮะ สามารถเอาไปทำอะไรหลากหลายได้มากมายทั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องพ่นยานะครับเป็นรถไถ นะครับรถตัดหญ้าอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับรวมถึงเอาไปใส่ในเครื่องรถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็น EREV REEV อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ปัจจุบันโรงงานแห่งนี้ผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์เนี่ยมากกว่า50 ล้านเครื่องแล้วนะ นี่นะผลิตจากประเทศไทยส่งออกไปขายทั่วโลกนะครับ ในแง่ของกำลังการผลิตครับมีมากกว่า2ล้านเครื่องต่อปีนะครับปัจจุบันเนี่ยผลิตอยู่ประมาณ1.8 ล้านสำหรับปีนี้นะครับลดลงไปนะครับตามความต้องการของตลาดนะครับ ตรงจุดนี้ครับเป็นลายผลิตเครื่องตัดหญ้าครับแบบสำเร็จรูปเลยนะกำลังการผลิต300เครื่องต่อวันครับนี่ ครับ ย้ำอีกทีส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับ ตรงจุดนี้ครับเป็นลายการผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์ครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะตั้งแต่ GX 25 GX 35 GX 45ไปจนถึง GX 50นะครับนี่ อันนี้คือท้ายลายแล้วนะ คือกำลังจะสิ้นสุดแล้ว นะครับนี่ฮะประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะแพ็คลงกล่องแล้วก็ส่ง ออกไปขายนะครับนี่ ให้เห็น นี่ครับ นะ นี่ครับ อยากให้เห็นตัว นี่ให้ดู นี่ตัว inspection นะครับนี่ครับตรวจสอบประกอบนะครับ ครับตรงนี้ครับหนึ่งคนทำ หนึ่งหน้าที่นะครับ one job นะครับ คนที่ขันน็อตคนที่ประกอบก็จะประกอบอย่างเดียว ขันน็อตก็ประกอบอย่างเดียวครับนี่ อันนี้คือเครื่องจักรในการ drain นะครับ drain oil ก็คือ เอา น้ำมันเทออกนะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้นี่ แพ็ค ลงกล่องเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ นี่ อันนี้คือเครื่องใหญ่นะครับ เครื่องใหญ่ที่กำลังแพ็คลงกล่องอยู่เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ นี่เครื่องตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้เน้นในเรื่องของการส่งออกเป็นหลักนะ ครับ โดย ส่งออกเนี่ย กำลังการผลิตทั้งหมดเนี่ยนะ 90% ทำเพื่อส่งออกไปอเมริกาสัก 60% นะครับ ห้องนี้ครับสำหรับการตรวจสอบนะฮะเขาจะทดลองติดเครื่องนะครับ ดูฮะ นี่ครับ ถึงต้องแบบติดปั๊บว่าใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหมท่อนี่ไม่ใช่ห้องครัวนะก็จะใช้เครื่องดูดควันเหมือนกันนะครับ คือไม่งั้นมลพิษมาเต็มนะครับ นี่ฮะ เสียงด้วยนะครับ นี่เขาก็ต้องมาเช็คค่าความดังของเสียง นะครับ ว่าต้องไม่ดังเกินที่กว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับนี่ นะ แล้วถ้าสังเกตย้ำกันอีกทีตรงนี้สังเกตให้ดีพนักงานทุกคนใส่เสื้อสีขาวครับ ใช่ครับ เพราะคอนเซ็ปต์ของโรงงานของ Honda ก็คือ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ นี่ครับ อันนี้อย่างที่บอกครับว่าเราย้อนลายผลิตนะครับ ตรงเมื่อกี้คือเสร็จแล้ว ตอนนี้คือกำลัง ค่อยๆประกอบกันขึ้นมานะครับ นี่ฮะอยู่ในส่วนของการประกอบ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ ไวๆไปกันไวๆเห็นไหมครับ ค่อยๆประกอบกันเข้ามาครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เหมือนกันเขาก็จะมีถาดเนี่ยฮะถาดที่ขนส่งอะไรมาให้นะครับ นี่ฮะถาดที่เขาใส่มานะครับ ความลับเลยครับนี่คือ เครื่องติดตั้งโอลิงและวาล์วนะครับ นี่ตัวนี้คือใส่แหวนนะครับใส่แหวนเข้าไปนะครับ โอ้โหเครื่องตัวนี้นี่ทางไทยฮอนด้าเป็นคนผลิตเองนะออกแบบเองนะครับ นี่ นะนี่ให้ดูขั้นตอน ใส่แหวนเข้าไปนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำงานไปตรวจสอบไปนะครับนี่ฮะ ควรจะต้องมี ตัวของปากกา นะครับนี่ฮะ ติดตั้ง สำหรับลายตรงจุดนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามีพนักงานหญิงกับพนักงานชายอยู่ในสัดส่วนที่ 50-50 เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ ประกอบประเก็นประกอบฝาปิด และใส่น็อตนะครับ ตรวจสอบแล้วส่งต่อเดี๋ยวก็จะเป็นส่วนของการขันนะครับ นี่ฮะ ส่งมาจนถึงตรงนี้นี่ฮะลายนี้ต่อมาก็จะเป็นการขันนะครับเห็นไหมฮะ หนึ่งคนทำหนึ่งหน้าที่ครับ นี่ครับขันเขาก็จะมีตัวประแจที่บอกว่า แรงดันเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ลายนี้ไหลไปยาวๆเลยครับ นะครับ ไปยาวๆเลย นะเห็นไหมครับ หนึ่งคนทำหนึ่งหน้าที่ นะฮะ ยิ้มหวานเลยสวัสดีครับพนักงานที่นี่ดูยิ้มมีความสุขครับ นะฮะ ไปครับ นะครับนะฮะ ลายนี้นี่ เขาบอกไว้ว่ากำลังการผลิตสำหรับลายเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 คันต่อ3,000 เครื่องต่อวันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยจะ ประกอบแต่ปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ700 เครื่องต่อวันเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ เอาละ นี่ประกอบไปเรื่อยๆนะ Cyclone Air Cleaner นะครับ นี่นะครับและนี่คือเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับเขาจะต้องมีการ drain ก็คือเอาน้ำมันออกนะครับเพราะว่าพอตรวจสอบว่าเครื่องยนต์ติดใช้งานได้ผ่านไอเสียมลพิษต่างๆอะไรเรียบร้อยเขาจะต้องเอาน้ำมันออกนะ ก่อนที่จะแพ็คลงกล่องนะครับนี่ฮะนะครับ นี่นะเขาจะดูดออกนะครับนี่ แบบนี้นะนี่ฮะ เรียบร้อยครับแพ็คลงกล่องแล้วก็ ส่งออกนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการทัวร์โรงงานไทยฮอนด้าและที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูจุดสุดท้ายครับ Milestone ของ Honda ครับ Honda Nova S คันนี้คือคันที่ฉลองครบรอบการผลิต 1 ล้านคันนะครับ จากโรงงานของ Honda 2 ล้านคันเป็น Honda Dream 100 คันที่ 5 ล้าน Honda Dream XS คันที่ 10 ล้าน Honda Wave 125 ครับ นี่ฮะ ตรงนี้ถัดมาข้ามมาเลยครับ ยาวมาฉลองคันที่ 20 ล้านใช่ไหม ไม่ไปคันที่ 15 ล้านก่อนเป็น Honda Click 110 นะครับ Scoopy i คันที่ 20 ล้าน และคันที่ 30 ล้านคือ Honda Wave 110 ไม่ใช่คันนี้ นี่นี่คันต้องคันนี้ Honda Wave 110 นะครับฉลองคันที่ 3 30 ล้าน และคันที่ 40 ล้านครับ Honda Giorno และทั้งหมดนี้ครับคือไทย Honda ครับ